สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับและช่อง Facebook ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้จะมียูทูบเบอร์ดังจากจังหวัดบุรีรัมย์มาเยี่ยมที่ร้านนะครับ ส่วนจะเป็นยูทูบเบอร์ช่องไหนเดี๋ยวผม นำเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าพยายามติดตามช่องดีเจหนุ่มเอาไว้กันแล้วกันนะครับ เพื่อจะ ไม่พลาดนะครับ จะเป็น ยูทูบเบอร์ช่องไหนอย่างไร และวันนี้ครับแน่นอนครับก็จะ มาเยี่ยมเยียนดีเจหนุ่มครับนะฮะพยายามอย่าพลาดพยายามติดตามช่องผมให้ดีกันแล้วกันครับ กับช่องบันเทิงข่าวสารสาระและความบันเทิงฮะดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกัน เดี๋ยวชมกันว่าจะเป็น ใครมาเยี่ยมดีเจหนุ่มครับ ติดตามชมใน คลิปนี้ทั้งคลิปกันแล้วกันครับ ยำเส้น ยำสุดบางแสน สุดบางแสน ยูทูบเบอร์ดังจาก จังหวัดบุรีรัมย์ช่อง ช่องอะไรนะ ช่องอะไร
กระสังซาว วี สอง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
กระสัง กระสังซาว
วี สอง ครับ
วี สอง วีแรกเป็นไงฮะ วีแรกไง
วีแรกหาย หายเว็บเลย
เอ้ยต้องต้องต้องเป็น วี สอง
สอง
โอเคโอเค
วันนั้นไม่เจอ
ยูทูบเบอร์ดังจากจังหวัดบุรีรัมย์ฮะแวะมา
เลี้ยงแกดีนะ
ทักทาย นะฮะก็ขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะฮะอยู่ที่หน้าสุรินทร์พลาซ่าครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าจะมีดีเจอาจจะมี ทีมงานยูทูบเบอร์ดังจากจังหวัดบุรีรัมย์ฮะเป็น ยูทูบเบอร์ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงอะเนาะหลักๆเครื่องเสียงเกี่ยวกับรถแห่เกี่ยวกับอะไรต่างๆ โอเคฮะอันนี้ก็แวะเวียนมาทักทายกันไหนเปิดแมสให้ดูหน่อยสิ หน้าตาหล่อๆหน่อยเอ้ยนี่ฮะ หวานใจสาวๆนะนี่คนยังไม่มีแฟนจะเป็นซะแบบนี้ฮะ
ผ่านมาก็แวะได้นะครับ ดูนี่นี่ครับ